อ่ะตอนนี้
ฮอดโรงงานละเด้ออยู่นี่เลย
อันนี้โรงงานโรงงานปุ๋ย
โรงงานปุ๋ยอยู่ที่ประเทศไทยเด้ออยู่กาญจนบุรีเนาะอยู่ตรงประเทศไทยเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใหญ่มาก เราเดินไม่ทั่วเลย
พื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ นะครับตรงนี้กำลังการผลิตณปัจจุบันนี้เราจะทำให้ได้วันละหกร้อยตัน นะครับก็คือวันละยี่สิบเทรลเลอร์ยี่สิบเทรลเลอร์ นะครับตัวนี้เครื่องจักรติดตั้งนะครับพร้อมสมบูรณ์ที่เห็นเป็นลังตรงนี้นะครับเราส่งให้ราชการไทย นะครับหน่วยงานราชการที่เราส่งให้ นะครับก็เยอะนะครับ เราส่งให้ราชการทั้งหมดตอนนี้ได้โควต้ามาทั้งหมดสามล้านเจ็ดแสนลิตรนะครับตอนนี้ส่งไปประมาณสองล้านลิตรแล้ว นะครับนี่ก็รอรอส่งอยู่นะครับตรงนี้นะครับของหน่วยงานราชการทั้งหมดนะครับตรงนี้
บอกเลยผมว่าพบกันเร็วๆนี้ที่สปปลาวแต่เพียงผู้เดียวในประเทศลาวบอกเลย
นะครับ อ่า
เดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้นะคะ ที่ประเทศลาวนะคะ
พี่น้อง
เป็นตัวแทนในหนึ่งเดียวนะคะ ที่ประเทศลาวเลย เดี๋ยวรอพบกันในไวๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ